วันนี้กินข้าวเช้าริมชายหาด กับเหล่าพ้องเพื่อน
หาลากไม่เคยที่จะมัดใหม่เลยสักครั้ง
ผมหล่อผมเท่
ก็มันขอมือไม่เป็นอ่ะมัน สะกิดเป็นอย่างเดียว
เราจะไปไหน อุ้ย ดำมาก
ถ่ายวอล์กให้กูได้ปะ
ได้เลย เราจะมาถ่ายวอล์กกันนะคะวันนี้ ครับ เป็นไรอ่ะ
ดูตัวแล้วไม่รู้
สวัสดีนะคะ วันนี้
วันนี้เราจะทำอะไร
พี่จากับพี่อิงนะคะ
ไอ้เหี้ย
จ้านะคะหลานจะไปสวนสัตว์
เหรอคะ
ของหาคืนนี้
เราจะไปไหนกันคะ ตอนนี้
ไปเขาเขียว
เอาของขึ้นรถก่อนค่ะ
7:53เดี๋ยวเราไปขึ้นรถกันก่อน
แต่คุณนัดกี่โมงคะ
ไปเขาเขียว
คุณนัด7:40
ตอนนี้เวลากี่โมงคะ
7:53เรายังไม่ถึงรถเลย
ถึงรถเลยค่ะ อยากถ่ายรูปได้ปะ
วุ่นวายมาก ตอนนี้นะคะ เราก็กำลังจะเดินไปขึ้นรถกันนะคะ แล้วก็ ไม่เห็นเพื่อนๆเลยกล้องไม่เห็นเลย อพยพไปไหนกันคะ กลับบ้านกลับบ้าน เราจะไปขึ้นรถกัน พนักงานขับรถเหรอคะคนนี้
พนักงานยกกระเป๋าค่ะ
อ๋อเหรอคะ ให้เดิน
กูคือเมสซี่ครับ
สภาพอีจ่าฝูง
ซีซ่ากินแซบ
ซีซ่ากินแซ่บว่ะ
เสร็จแล้ว
อะไรครับ
เขาอ่านมาอยู่กับเพื่อน
นี่เราจะพาไปชมสัตว์กันก่อนนะครับ
ครับผม
เดินมาถึงเจอกรง จิงโจ้ครับ
จิงโจ้
จิงโจ้มันจะกะแขนใหญ่ๆตัวเล็กๆนี่ดูแขนครับ
ไม่มี
จิงโจ้เนี่ยจิงโจ้เบ่งกล้ามอ่ะ
เอาไปกรงที่สอง
นี่กรงที่สองเดินผ่านมา ซูมซูมนี่ซีซ่ากินแซ่บ มึงเดี๋ยวมึงไปหานะซีซ่าเป็นยังไง นี่ซีซ่ากินแซ่บนะครับดูนะ
ซีซ่ามันจ่าฝูงเลยนุ้ย
เออซีซ่าเป็นจ่าฝูงมี
ปืนขี่ม้ายิงปืนนะซีซ่า
อย่างก็เป็นซีซ่าภาคหนึ่ง
นี่ กอริลล่า
ล่าแม่ง
ดูหน้ากอริลล่าเหรอ
ไหนก็อกกูกว่ากูกว่า
กอริลลา
นี่ดูอีจ่าฝูงนี่อีจ่าฝูงคนอื่น
ไม่กูเป็นเพื่อนกันนี่
อาจารย์แล้วว่าวันนี้เราจะอยู่ที่นี่ประมาณสักบ่ายโมงนะครับเราก็จะออกจากที่นี่นะครับซึ่งกิจกรรม
ที่นี่
ครับผม
จะตกใจกันนะ
ทานข้าวที่นี่ด้วยเนาะนะครับก็สำหรับพี่เป็นวิทยากรของสวนสัตว์นะครับมีชื่อว่าพี่นกครับสวัสดีทางคณะอาจารย์น้องๆทุกคนนะครับ
สวัสดีครับ
นะครับทำงานอยู่ที่มาประมาณสัก19 ปีแล้วนะครับ19 ปีนะครับก็จะเป็นวิทยากรพาน้องๆตั้งแต่อนุบาลนะครับจนถึงระดับ มัธยมตอนปลายนะทำกิจกรรมในสวนสัตว์นะครับซึ่งตอนนี้เราอยู่ที่บริเวณในส่วนของมหัศจรรย์สัตว์โลกนะครับมันก็จะมี ตัวนี้เป็นตัวกินมดยักษ์จะอยู่ทางด้านหลังนะครับมีแมวน้ำมีโคอาล่ามีจิงโจ้นะครับจิงโจ้อยู่โซนออสเตรเลียนะครับเดี๋ยวจะพาเดินไปดูนะครับแต่ว่าก่อนที่จะทำกิจกรรมในสวนสัตว์นะครับเดี๋ยวพี่จะมีใบความรู้นะครับให้เด็กๆได้ทำนะครับก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของห่วงโซ่อาหารสายใยอาหารประมาณนี้นะครับ
คุณเอกต้องผิดหวังไม่ผิดหวังแน่นอน
ไม่ผิดหวังสิ
แน่ใจว่า
เรียนเมื่อตอนม.4 มาแล้ว แต่คืนเขาไปหมดแล้ว
เอ้ยไม่ได้ดิ
อะไรอะ
ส่งตอนกลับนะครับช่วยรักษาให้ดีด้วยนะครับ
สุดยอด
นั่นแหละกูจะรักษา
อ๋อเขาเป็นแบบไอ้นี่ไงเปลี่ยนไส้ได้ดินสออ่ะ
หลุดเลยครับมันมีอันใหม่นะพี่เอามาน่าจะ ได้ใบกิจกรรมหมดทุกคนแล้วเนาะเดี๋ยวพี่จะพาเข้าไปดูทางด้านในนะครับ
มีไดโนเสาร์ไหมครับ
มีแต่เป็นรูปปั้นนะครับ
อ๋อโอเคครับ
เดี๋ยวถ้าเกิดว่าพร้อมแล้วจะเชิญด้านในได้เลย
แจกน้ำเงินครบทุกคนนะครับไปกิจกรรม
เชิญเลยครับเดินตามมาได้เลยครับ
รู้ไปนุ นี่กงบึ้มบึ้ม
แพนด้าแดงครับแพนด้าแดง
เฮ้ย
จะอยู่ในห้องแอร์ด้านในครับส่วนซ้ายมือตรงนี้จะเป็นในส่วนของลิงคาปูชินนะครับลิงคาปูชินที่ทางอเมริกาใต้นะครับ
จวกจวก
นี่ไง
เอ้าเขาไปหลบแล้วเหรอ
แอบเลยไม่กลัว
อ้าวไปไหนแล้ว น้อง
นี่แพนด้าแดงเราเดินมาทางด้านนี้แล้วครับเรามาด้านนอกฝั่งนี้แล้ว
มาหาจ่าฝูงแล้ว
ไม่มองไม่เห็นหรอโอ้นู่น
ลิง
น่ารักอ่ะ
แพนด้าแดงแล้วก็มีลิงคาปูชินนะครับอายุยืน
ลิงอะไรนะลิงอะไร
ลิงคาปูชิโน่
ตายตายตาย
แพนด้าแดงน่ารักมาก
จวกจวก
ตัวนี้จะเป็นลีเมอร์หางแหวนครับลีเมอร์หางแหวน
ไอหัวโจกในเรื่องในการ์ตูนเนี่ยเออ อุ้ยอยู่เป็นครอบครัวเลย ดีครับ
ลีเมอร์หางแหวนนะครับแล้วก็ที่นอนอยู่ด้านล่างนี้คือตัวกินมดยักษ์ครับ
เฮ้ย
แล้วก็ตัว มีมดยักษ์ครับนอนอยู่ปากยาวๆหางยาวๆนะครับ
หรือว่า
โอ้ตัวใหญ่ประมาณสัก14-15 ปีประมาณนี้นะครับ
กินแต่มดเหรอ
ก็กินมดกินปลวกแล้วในสวนสัตว์เราได้กินพวกอาหารเสริมนะครับอาหารเสริมใช่ครับ ตรงนี้จะเป็นในส่วนของนากครับนากเล็กเล็บสั้นแล้วก็มีฮิปโปแคระครับ
นี่ไปดูหน้าฮิปโปสั้นดีกว่า
ที่ส่งเสียงร้องอยู่จะเป็นในส่วนของนากเล็กเล็บสั้นนะครับนากเล็กเล็บสั้นด้านซ้ายมือครับ
อยากเห็นหน้า
ตรงนี้เป็นฮิปโปแคระครับ pygmy hippo เป็นฮิปโปที่มีขนาดเล็กนะครับถ้าเป็นสายพันธุ์ขนาดใหญ่
เงี้ย
common hippo ครับอันนี้โตเต็มที่แล้วครับ
มีตัวเดียวเหรอ
เพื่อนหายเหรอ
คนเยอะเกินน้องหนีแล้วอ่ะ
ไม่นะนอน โอ้มันนอนหลับสบายเลยเหมือนรูปปั้นเลย
นุชิต
อนุชิต
อยากดูเสือ เจอกันอีก
alligator ครับปลาปากจระเข้ว่ายด้านล่างตรงนี้ปลา alligator
จระเข้ด้วย
มันไม่ใช่จระเข้หรอ
ไอ้เจฟถือดีๆนะไม่งั้นเดี๋ยวไม่มีคนลงไปเอานะ
กูมีมากูพันแขนไว้อยู่
เดี๋ยวไม่มีคนลงไปเก็บให้นะ
ปลา alligator ในเกมฉลาม
ฝั่งนู้นด้านในจะเป็นเต่าจมูกหมูครับ
โอ้
เต่าจมูกหมูจะนอนอยู่ด้านหลัง
แล้วมันไม่กินเนียนเหรอครับ
ไม่ครับ
จระเข้บอก
เลยถัดมาตรงนี้จะเป็น
เออ
แมวน้ำอเมริกาใต้ครับแมวน้ำขนปุยอเมริกาใต้
อุ้ย มันร้องเอ็งเอ็งวะ
ไหนโชว์ข้าไปนี่หน่อยห่วงยาง
โอ้ นี่ไงมันสะบัดตูดโชว์
นี่เป็นไรอ่ะ
แมวน้ำ
น้ำข้าวหมูไงน้ำข้าวหมู
แมวน้ำนะครับแต่ว่าเขาจะมีเจ้าหน้าที่มาคอยเทรนเนอร์เขาอยู่ตลอดนะครับแต่ตอนนี้ยังไม่ถึงเวลานะครับ
เฮ้ยคันนานจังพี่
มันจัด
กำลังฟิน
ตรงนี้เราดูระดับในส่วนของด้านบนนะครับด้านบนมองไปด้านล่างต่อไปจะลงไปที่ระดับสายตาของเราเราจะมองผ่านกระจกนะครับ ด้านนี้เลยครับเดี๋ยวเราลงไปในระดับสายตาของเราครับ
เฮ้ยเจอกันอีกแล้ว
เจอกันอีกแล้วนะคะ ไปต่อ
ดูแมวน้ำภาษาอังกฤษว่าอะไร
Cat water
เป็นไงล่ะ
ฮะ
ความรู้รอบตัวไหมล่ะ
Cat water วัดซาน
แล้วอยากขโมยเค้กด้วย
ตรงนี้จะเป็นลิงกระรอก
อุ้ยอุ้ยจะเหมือนกระรอกเลย
แล้วก็ตรงนี้จะมีเม่นใหญ่แผงคอยาว ฝั่งซ้ายมือจะเป็นเม่นนะครับ
เขาจะยิง
จะนอนอยู่ในโพรง
เขาจะยิงหนามใส่เราไหมครับ
ไม่ครับเม่นไม่สามารถที่จะสลัดขนและขนพุ่มใส่เราได้เม่นไม่สามารถทำแบบนั้นได้นะครับ
คุณดูการ์ตูนมากไปหรือเปล่า
การ์ตูนมันพ่นหนามปิ้วๆเลยอ่ะ
แต่นี้จะเป็นระดับสาย
อุ้ยมือนุ่มดีว่ะ
เดี๋ยวว่ามันขโมยของมึงนะ
ไม่
น่ารักอ่ะ
เฮ้ยมันจะเหยียบอย่างเดียวเลยอ่ะ
เฮ้ยอย่ามันจะพ่นมันจะพ่น
มันงัดคอเปล่า
เอาดิหยิบจับปลาสองมือเลย
ไปดูแมวน้ำต่อดีกว่า
ไปดีกว่า
ไปดูแมวน้ำกันดีกว่า เฮ้ยมีพัดลมอันนี้ด้วย
พัดลมไม่มันคือกล้องวงจรปิด
อะไรเหรอ โอ้ ว้าว สวยจัง
อยากเลี้ยงอ่ะ
ไปเรียกเขาอ่ะ
ใน TikTok เขาเลี้ยง
มีนาค
เขาไม่ได้เลี้ยงนะเลี้ยงไม่ได้
มันเป็นสัตว์คุ้มครอง
เขาแค่ดูแล
ไม่เป็นสัตว์คุ้มครองห้าม
ดูแลเลี้ยงเหมือนกันเหรอ
ไม่เลี้ยงคือเหมือนเอามาไว้บ้านเหมือนเลี้ยงแมวเลี้ยงอะไรที่ไม่รู้
วินี่อะไรปลาดุกยักษ์เหรอ
ปลาดุกยักษ์
เดี๋ยวต่อไปเราจะเดินไปในอุโมงค์แมวน้ำนะครับอุโมงค์แมวน้ำอยู่ด้านนี้นะครับเดี๋ยวดูเสร็จแล้วเดินตามมาด้านนี้นะครับ
มีอุโมงค์แมวน้ำ
หรือว่าไหนยังไม่ดูแมวน้ำระดับสายตาดูได้เลยนะครับ
โอ้ ไหนแมวน้ำระดับสายตา โอ้ โอ้ ว้าว
ถ่ายได้แต่วิดีโออ่ะ ปลาที่โกหกว่าเป็นจระเข้
อันนี้กินได้ไหมเนี่ย
วันนี้เราเดินไปไหนนะกิ่ง
เรากำลังจะไปโซนเลยนะ อะไรนะ
ออสเตรเลีย
เออใช่ออสเตรเลียเราจะไปดูจิงโจ้กันนะคะ
โคอาล่านะคะ
ใช่ แล้วก็จะไปดูเจฟกันนะคะ
ฮะอยู่ในตู้เหรอ
เป็นช้างนั่งอยู่
ไม่ไหวแล้วไม่ไหว
ตัวนี้เป็นนกกระตั้วครับ
นกกระตั้ว
ศาสตราจารย์พริคริส
อยู่ไหนอ่ะ
เหนื่อยเหี้ย เหนื่อยเหี้ยแม่งกูรู้ว่าเก่งกูรู้ว่าจะร้องได้ทั้งคืน
เฮ้ย
ใครวะมึงเป็นใครเนี่ย
ใช่
ดีครับ
หน้าตาขี้เสือกมาก
อันนี้คือเต่าจมูกหมูครับ จมูกของเขาจะคล้ายๆกับหมู
แสดงว่าหมูวิวัฒนาการมาจากเต่าเลย
ไม่แสดงว่าเต่าอ่ะอยากเป็นหมู
ฮะ
ไม่กลัวหรอกกูโดดลงน้ำไปเลย
ป้องไม่อยู่ในกรงทำไม
ด้านในนู้นเขาเรียกว่าวาลาบี้ แต่ว่าพวกนี้ก็จะมีกระเป๋าหน้าท้องเหมือนกันนะครับมีกระเป๋าหน้าท้องเหมือนกัน
ไหนจิงโจ้
อยู่นู่น
ไหนวะ
มึงอยู่ไกลสุดนะมึงอยู่ข้างบนสุดเลยนู่นอ่ะ
โอ้สวัสดี
ไม่เป็นไรกูถ่ายต่อก็ได้จิงโจ้เหมือนกันอ่ะมันหันมาต่อยมึงนะเว้ย
กล้ามแขนมันก่อน
ไปดูตา
เวทยังหนา
มันถ่ายไม่ค่อยเห็นเลยว่ะ
เวทยังหนากล้ามแขนมันน่ะดูหัวไหล่มันนี่ต่อยกับปั๊มเปล่า
ตัวนี้มันดุมาก รู้แล้วรู้แล้วเดี๋ยวไปแล้ว ว้าว กินมาแล้ว
เสียงหลงเลย
เฮ้ยรู้แล้วเอ้าเฮ้ยมันเข้า อันนี้ตัวอะไรอ่ะ
ไม่นั่นตัวเงินทอง
อ๋อเหรอ
แล้วตัวใหญ่ๆนะครับมันจะเป็นจิงโจ้นะจิงโจ้แดง
ว้าว
เป็นวอลลาบี้
เฮ้ยมันดำน้ำเล่นเหรอ
มันตาบอดหรือเปล่า
กินเหมือนกูเลยอ่ะ
มีวอลลาบี้ประมาณ2-3ตัวนะครับ2-3ตัว
เฮ้ยจิงโจ้ขาว
จระเข้อยู่ในน้ำนะครับอยู่ในน้ำ จระเข้น้ำเค็มอันนั้นไม่ใช่จระเข้ครับนั่นตัวเงินตัวทอง มันเข้าไปได้ยังไงเนาะพี่ไม่ได้สังเกตนอนอยู่ในนู่นนะ
เป็นเพื่อนกันหรือเปล่า ไปแล้ว อาจจะ มาจากไส้ติ่ง
กินใบยูคาลิปตัสนะครับมันเป็นอาหารของวัว
ไม่ต้องเหยียบกลับ
เออตัดขาตัวไหนตัดขา
แม่เสือสาว
เออ
สวยมากสีขาว
อาจจะ บาดเจ็บหรือเปล่าเขาเลยต้องตัด เราก็ไม่รู้นะครับ นี่คืออะไรอ่ะครับเซเว่น
จระเข้เลย
เห็นมันอยู่ในน้ำ
นี่นะครับทุกคนเรามาที่อะไรนะสวนสัตว์อะไรนะ
เขาเขียว
สวนสัตว์เปิดเขาเขียวนะครับตรงนี้คือโซนของ
นี่อยู่นี่นี่แว่นอยู่นี่ เห็นปะ
ไปตื่นก่อน
พูดจริงไม่เห็นเบลอหมดเลย
พนักงานดูใส่ถ่าน
นี่ไงนอนกอดอยู่
คนที่ทำขนม
1 วัน 24 ชั่วโมงโคล่านอน 20 ชั่วโมง
โอ้โห
นอน 20 ชั่วโมง ออกหากินหรือว่าเดินเที่ยวเล่นแค่4 ชั่วโมงนะ
โห นอนซะอิ่มเลย กินข้าวโพดด้วย บ่ายโมงก็กลับแล้ว
จิ๊บจิ๊บกระริบจิ๊บจิ๊บเป็นผม
น้องหล่อยังอ่ะ
นี่
มันคือนกอะไรอ่ะ
ตามันน่าตาแดงน่ากลัวมาก
นกอีก่อย
ไอตัวดำอ่ะผู้อันนี้ตัวเมียสีน้ำตาล
ตัวดำอาจจะเป็นนางพญา
ทำไมน้องหล่อจังครับ
แบบว่ามันตื่นตระหนกปะวะ
นู้เสียงดัง
เออเสียงดังมาก
กูแบตจะหมดแล้วนี่
ยังไม่หมด แบตวันนี้
นะคะ เราเหมือนมาผจญภัยเขาอะค่ะไม่ได้มาดูสัตว์
เราอยู่กันที่เขาเขียวนะคะแต่ว่าตอนนี้ตอนแรกมาเป็นนักท่องเที่ยว ตอนนี้ผู้ประสบภัย มองอยู่ ไปเดินเมื่อกี้ ความรู้สึก มันเหนื่อยมาก
เหนื่อยมากคุยหน้าดำมาก
ตอนนี้เรากำลังเดินไปไหนครับ
เดินไปกินไปครับ
กูกินปูตั้งแต่สมัยก่อนกูกินปูก็อร่อยเลย จริง
แมกนัมนั่งเท่าไหร่ที่เนี่ย
อะไรนะ
โอ้ก็แรงอยู่
ก็แรงอยู่นะ
หมายถึงอะไรนะ
ไม่ปกติมัน50
แมกนัมทำราคาเถอะ ชาร์จราคา10 บาทอะ นู่นลงไปข้างล่าง มีช้างเล่นน้ำเห็นเขาบอก
ไหนอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
มึงเคยแสดงให้กูดูปะ
มีกี่ช้างปะ
ฮะ อะไรนะมึงว่าอะไรนะ
หมายถึงมึงจะดูกับกูไหม
อ๋อไปดิ
เกือบตายแล้วกู
มึงจะเจอช้างทับไอสัตว์ โหยทางมันแบบ มันไดมันเอียงอ่ะมันเฉียง เดินโคตรยากเลย
เดินไงให้เหมือนจะกิ้งก่อนเลยนะ
เออ ใครมันทำบันไดวะ โอ้ยรถแรงรถแรง หมา เปล่ามะ
10:30เขาจะมีขบวนพาเหรดของนกกาบบัวตรงนี้นะครับเขาจะมีการเป่านกหวีดนะครับซึ่งนกกาบบัวตรงนี้เป็นนกที่อยู่ตามธรรมชาตินะครับสวนสัตว์เขาเขียวของเราไม่ได้เลี้ยงไว้นะครับแต่ว่าเราจะมีการป้อนเลี้ยงอาหารนะครับในทุกๆวันนะครับวันละ10 กิโลกรัมนะครับ
อุ้ยเหี้ย
มีหน้าม้าเหมือนมึงด้วยอ่ะ ไม่เหมือนเลย
แบะ แบะเฮ้ยแบะเหี้ยอะไร ไม่ต้องเลยนะๆมันคือม้าใช่ไหม
ดูดี
หล่อดีกว่าเองหล่อจังเองมีแฟนอย่างเงี้ย นี่อันนี้ลูกอันนั้นพ่ออันนี้แม่เออ แบะแบะ
ม้า
อะไรนะอะไรนะ
เลนซัมเปเปอร์
ไหน
นักกึดนักกิด
อ๋อชื่อมันเหรอ
เอากูอ่านตรงไหนแล้ว
ชื่อโคตรเท่อะ
เ
เจไปดูใกล้ๆเจไปดูใกล้
ได้
ทำไมพวกมึงอยู่ตรงนี้กันอ่ะ
ก็ดูนก
เดี๋ยวกิจกรรมตรงนี้นะครับเขาจะมีเจ้าหน้าที่อยู่ฝั่งนู้นนะครับหนึ่งท่านแล้วก็อยู่ฝั่งนี้หนึ่งท่านนะครับเขาจะเป่านกหวีดให้นกนะครับบินข้ามหนองน้ำนะครับในช่วงเวลา 10:30 นะครับ แล้วก็ที่เราเห็นนะครับว่านกบางตัวจะมีเป็นลักษณะเป็นสีเทาๆตัวนั้นจะเป็นลูกของนกกาบบัวนะครับเป็นลูกของนกกาบบัวนกกาบบัวที่โตเต็มที่แล้วนะครับ หัวของเขาจะไม่มีขนนะหัวจะสีเหลืองนะครับลำตัวมีสีขาวปลายปีกนะครับก็จะมีสีชมพูแล้วก็มีสีดำนะครับส่วนคำว่ากาบบัวเนี่ยเป็นชื่อพระราชทานด้วยนะครับจาก สมเด็จพระพันปีหลวงนะครับท่านประทานชื่อกับนกชนิดนี้นะครับว่ากาบบัวเพราะลายที่บริเวณช่วงปลายปีกเนี่ยมันจะคล้ายๆกลีบของดอกบัวนะครับหรือว่ากาบของดอกบัวนั่นเองนะครับเลยเป็นชื่อที่มาของนกชนิดนี้นะครับเป็นนกที่ว่ายน้ำไม่ได้นะครับจะออกหากินตาม ตามชายน้ำนะครับริมตลิ่งนะครับ จะเดินเลาะอยู่ตามชายน้ำนะครับพวกนี้ก็จะกินปลาเป็นอาหารนะครับ เดี๋ยวเจ้าหน้าที่ของเราจะเริ่มทำการเป่านกหวีดนะครับ เพื่อเรียกนกมาแล้วนะครับเด็กๆเจอลิงอย่าไปเล่นกับเขานะลูกนะมันเป็นลิงป่านะครับ ถ้าเกิดมันกัดหรือมันข่วนเราเดี๋ยวจะต้องไปฉีดยานะมายืนดูฝั่งนี้ก็ได้ลงมายืนดูฝั่งนี้ก็ได้เนี่ยยืนดูฝั่งขวาฝั่งมือฝั่งนี้นะครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ฝั่งนู้นก็จะเป่านกหวีดนะครับ แล้วก็นกที่อยู่ฝั่งนี้ส่วนใหญ่ก็จะบินไปนะครับ แต่มีนกบางตัวเท่านั้นนะครับที่ไม่บินนะครับ
พวกกำลังอร่อย
รู้มากเลยครับ
แต่ส่วนใหญ่ที่ไปมัน ยังมันโตเต็มวัยกันหมดนะใช่ไหม
มันยิ่งนิ่งเป็นหุ่นเลยอ่ะ
อยู่เลยเนี่ยพวกเนี้ย
มันนิ่งเป็นหุ่นเลย
หรือเปล่า
ผ่านหมดหรือเปล่าเนี่ย
เริ่มโตขึ้นนะครับเหมือนธรรมชาติเขาจะคัดสรรนะครับสายพันธุ์หรือว่าตัวที่แข็งแรง ตัวไหนที่มีความแข็งแรงเขาจะเบียดตัวที่ไม่มีความแข็งแรงเนี่ยตกลงไป นะครับตกลงไปข้างล่างก็ตายนะครับ
โอ้
มีคนไหนอยากจะลงไปยืนท่ามกลางฝูงนกไหมครับ เชิญได้เลยครับ ลงไปยืนตรงกลางฝูงนกได้เลยครับ
เจ็บเจ็บเจ็บ
เดินไปเลยยืนเดินลงไปได้เลยลูกเดินไปยืนเลย
เราไปกันนายอัน
เลยครับ
เราไปด้วยกันดีกว่า
เดี๋ยวพี่เขาจะโยนอาหารนะครับ รอบๆ แล้วก็ให้เพื่อนถ่ายรูปให้ได้ครับ
จิ๊บจิ๊บ
เชิญได้เลยครับคนไหนที่จะไปยืนตรงกลางนะครับ ให้เพื่อนถ่ายรูปท่ามกลางฝูงนกครับ
นี่
มีคนไหนอยากป้อนเลี้ยงไหมคนไหนอยากจะเอาอาหาร
อยู่กลางดงนก
ฟรีครับไม่เสียค่าใช้จ่ายครับฟรีครับโยนได้เลยครับแต่มันจะมีกลิ่นคาวหน่อยนะครับ
ไม่น่าหน่อย
โยนให้เลยเราชอบตัวไหนเราอยากโยนให้ตัวไหนโยนได้เลยครับ
ยำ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 
จะมีน้ำล้างมือตรงนี้นะลูก
อร่อยปะ
น้ำล้างมืออยู่นะครับเนี่ยที่สายยางได้เลยครับ ตกมันของพายเปียกด้วยนะครับ
ตกมันคืออะไรครับ
ตกมันคืออาการพฤติกรรมที่มันจะเปลี่ยนจากปกติของมันจากที่เขาเชื่องเชื่องก็จะมีความดุร้ายขึ้นมา
อ้าวไอเปียกมันร้าย อ๋ออร่อยเลย
เราจะเห็นว่าที่บริเวณ
มีกวางด้วย
ขมับของเขาเนี่ยมันจะมีน้ำมันไหลออกมาครับ
เห็นอะไรไหมกำลังเดินอยู่
ใกล้ๆกับดวงตาตรงโหนกนะตรงขมับมันจะมีน้ำมันไหลออกมา
ฮะทำไมมันไหลอ่ะ
นะครับพอควานช้างก็เห็นว่ามันมีน้ำมันไหลออกมาจากที่บริเวณขมับของช้างแบบเนี้ยเขาก็จะเอาช้างนะครับ มาล่ามแยกไว้ต่างหากเลย แล้วก็ใช้รั้วไฟฟ้าล้อมรอบไว้นะครับ เวลาป้อนเลี้ยงอาหารเราก็จะมีอาหารโยนไปให้เขาใกล้ๆนะครับ
โอ้ เฮ้ยมีตัวเงินตัวทอง
ควานช้างจะไม่ได้เข้าไปใกล้ๆนะครับ การตกมันจะใช้ระยะเวลาประมาณสัก2 เดือนได้นะครับ ประมาณเดือนหรือ2 เดือนประมาณนี้นะครับ
ลมเหมือนจะเป็นวัยรุ่นป่ะครับ
ครับผมประมาณนั้นนะ เดี๋ยวเราไปดูช้างเพศเมียกันด้านนี้ครับตัวนั้นไม่ชื่อว่าพายเปียกนะครับพายเปียกเพศผู้เลยใช้คำนำหน้าว่าพายนะครับ
ไอ้เปียก
ส่วนเพศเมียเลยใช้คำนำหน้าว่าพังนะครับ เชือกแรกตัวนี้มีชื่อว่าพังจิ๋มครับ พังจิ๋มแล้วก็มีชื่อเชือกที่2ครับมีชื่อว่าพังยายแนทครับพังยายแนทได้อายุ90
<laughs> ชื่ออะไรนะ ชื่ออะไรนะ
กว่าปีแล้วครับ
โอ้
ผิวหนังจะเหี่ยวย่นขมับจะยุบครับเราจะเห็นนะครับว่าขมับเนี่ยจะยุบเห็นอย่างชัดเจนเลย
แต่ว่าคุณยายเขา
ช้างจะมีฟันอยู่ทั้งหมด6ชุดชุดหนึ่งจะอยู่ประมาณ10 ปี แต่ว่าพังยายจิ๋มเนี่ยนะครับไอ้พังยายแนทนะครับพังยายแนทนะครับเขาจะไม่มีฟันแล้วฟันของเขาจะหลุดหมดแล้วนะครับ
ชื่อ อ๋อแล้วเขากินได้เคี้ยวได้ไหมครับ
เขาจะกินอาหารเป็นอาหารข้นครับเป็นอาหารข้นผสมกับกล้วยสุกครับ
อ๋อ โอ้
จันเพนเป่าปากโชว์หน่อยแล้วเป่าปากโชว์น้องหน่อยจันเพน เป่าปากโชว์หน่อยเร็ว เป่าปากโชว์หน่อยเป่าปากโชว์หน่อยเร็ว
เอ๊ะ
อีกทีนึงอีกทีนึงไปอีกทีนึงเร็ว เป่าปากโชว์หน่อยเป่าปากโชว์หน่อยเร็ว อีกทีนึงจันเพนเป่าปากโชว์ทีนึงเร็ว เป่าปากโชว์กันแล้ว
เอ๊ะ
คนไหนจะซื้อยากก็เลี้ยงช้างซื้อได้นะครับก็เลี้ยงช้างนะครับ
ขอถ่ายก่อน
ช้างนี่ก็ถือว่าเป็นสัตว์คู่บ้านคู่เมืองของประเทศไทยของเรานะครับในโลกของเราจะมีช้างด้วยกัน2สายพันธุ์สายพันธุ์หลักๆก็คือสายพันธุ์เอเชียแล้วก็สายพันธุ์แอฟริกานะครับตรงนี้จะเป็นสายพันธุ์เอเชียทั้งหมดเลยนะครับมีชื่อว่าพังยายแนทนะครับพังจันเพนนะครับมีชื่อว่าพังจิ๋มแล้วก็ช้างเชือกนู้นมีชื่อว่าสีดอมงคลนะครับเขาชื่อว่ามงคลเนี่ยแต่เป็นเพศผู้ที่ไม่มีงาเลยใช้คำนำหน้าว่าสีดอ นะครับสีดอเพศผู้ที่มีงายาวๆเรียกว่าพายเพศเมียที่ไม่มีงาเรียกว่าพังนะครับเพศผู้ที่ไม่มีงาเราใช้คำนำหน้าว่าสีดอส่วนในการศัพท์นามในการเรียกช้างช้างป่าเราจะเรียกเป็นตัวนะครับช้าง1ตัว2ตัว3ตัวอยู่รวมกันหลายตัวเราจะเรียกว่าเป็นโขงนะครับส่วนช้างที่นำมาเลี้ยงในสวนสัตว์เราจะเรียกว่าเป็นเชือกเพราะในสมัยก่อนในการคล้องช้างป่าเขาจะใช้เชือกประกำนะครับไปคล้อง่ช้างป่ามานะครับซึ่งเชือกประกำเนี่ยจะทำจากพวกหนังวัวหนังควายนะครับลงคาถาอาคมนะครับแล้วเขาก็เอาเชือกประกำเนี่ยไปคล้องช้างป่าพอคล้องช้างป่ามาได้เราก็จะเรียกกันว่าเป็นเชือกช้าง1เชือก2เชือก3เชือก
ให้แน พักดึงออยลงไป
ส่วนช้างของพระมหากษัตริย์หรือว่าช้างของพระราชาช้างหลวงคู่พระบารมีเราจะเรียกว่าเป็นช้างนะครับช้าง1ช้าง 2ช้าง 3ช้างแบบนี้จะเรียกไม่เหมือนกันนะครับ24
สักพักดึงออยลง สักพักมันจะดึงออยลงไป
ชั่วโมงนะครับช้างจะใช้การออกหากินถึง
อุ้ย
18 ชั่วโมงแล้วก็นอนพักผ่อนเพียงแค่ 6 ชั่วโมงเท่านั้นนะครับด้วยลักษณะลำตัวที่มีขนาดใหญ่วันหนึ่งจะกินอาหารประมาณสัก
แรงโคตรเยอะ ให้ นี่ตัวนู้นตัวนู้น
200 กิโลกรัมนะครับแล้วก็ดื่มน้ำนะครับขั้นต่ำวันละประมาณ 100 ลิตรนะครับ
เจ็บก่อนไหม
งวงไม่ถึงเขาอยากกินนะแต่เขางวงไม่ถึงหรือเปล่า
กระชากเลยเหรอ มันกระชาก
สูบไปสูบ
อะไรอ่ะ ผมมันแบบน้ำมันต้องใสหรืออะไรยังไง นี่เรามาดูช้างว่ายน้ำ นี่นะครับเรามาดูช้างดำน้ำ
ช้างดำน้ำแล้วเนี่ย ไม่มีอะไรดูแล้ว
<laughs> วันนี้เราก็ดูช้างเสร็จแล้ว คิดยังไงกับน้องช้างบ้างครับ
ใหญ่ดีค่ะ ไปถึงช้างตัวใหญ่นะคะ
อ๋อช้างตัวใหญ่
ใช่ค่ะ